สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทย กับพามาชม ต้นอะไรที่เป็นต้นไม้มงคลอีกเนาะครับเนาะป่าทิโท คุณตาวิถีไทย ต้นไม้มงคลที่คุณตาวิถีไทยพูดถึงนี่ มีชื่อว่าอะไรเพิ่นว่านี่ ที่สำคัญก็คือ เขากำลังจะผลิดอกออกใบเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เห็นบ่ ผลิดอกออกใบ โบราณเพิ่นว่า ต้นไม้ใบหญ้า ต้นไม้มงคล ที่กำลังจะผลิดอกออกใบนี่ ถือว่ากำลังจะมีโชคมีลาภ มีวาสนานักแลได้ สมกับคำที่เขาว่า แข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้ แต่แข่งโชคแข่งวาสนา แข่งมีเสน่ห์มันแข่งบ่ได้คนแข่งดวงนี่แข่งบ่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นแหละเฮาบ่มีดวงบ่มีวาสนาเฮาก็ต้องหาเสริมมาเติมมาแต่งเนาะท่านผู้ชมเนาะปลูกต้นไม้มงคลไว้ เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนักแลโบราณเพิ่นว่า ยิ่งตอนที่เขากำลังจะผลิดอกออกใบนี่ มันงามมันเป็นตะแพง โบราณเพิ่นว่าไว้ได้แต่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นเศรษฐีเรือนแก้ว ผมเอาไปปลูกไว้ในป้ายทางเข้าโรงแรมเห็ดเป็นกุ้มเป็นกอไว้ มันงามเพิ่นว่า มีคนมาพักที่โรงแรมผมเพิ่นก็ทักทาย แล้วเพิ่นก็ถามโอ้ เศรษฐีเรือนแก้วอันนี้ อยากได้เอาไปปลูกเด้ผู้จัดการเพิ่นว่างามเป็นตะแพงแท้ ไปหาซื้ออยู่ไสน้อเพิ่นว่า ถามผู้จัดการนะ ผู้จัดการก็เลยบอกว่าโอ้ ทางโรงแรมของเราไม่มีจำหน่ายครับว่า แต่ทางโรงแรมของเราเนี่ยมีสำหรับแจกสำหรับทุกคนที่มาพักที่โรงแรม มาจัดกิจกรรม มาอบรมสัมมนามาประชุมเชิงวิชาการ ได้คนละหนึ่งกระเช้า ป่าทิโท สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าขนาด นายห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย เสน่ห์ต้นเศรษฐีเรือนแก้วนี่นะ นอกจากจะปลูกไว้ในกระถางมังกรแล้ว ยังเอาไปปลูกไว้ตรงบริเวณยังเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าพร้อมเพิ่นว่าโอ้ได้การ ในห้างทองนี่บ่แม่นธรรมดา มีการผูกมัดใจลูกค้าโดยการเอาอันนี้ มาเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้เวลาที่คนมาซื้อทองแลกเปลี่ยนทองและขายทองเอานี่ มอบให้เจ้าเด้อว่าซั่น <laughs> เอ้าดีใจขนาดลูกค้านะ บาดนี้คุณครู ถามนักเรียนว่านักเรียน หยิบกระดาษดินสอขึ้นมาหนูว่าซั่น มื้อนี้ ครูสิให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นเศรษฐีเรือนแก้วเด้อเอาหยิบขึ้นมาว่าซั่น โอ้นักเรียน ทึ่งในความงามของต้นเศรษฐีเรือนแก้ว เด็กชายวิถีไทยถามคุณครูว่าคุณครูครับมันว่า ถ้าผมสิเอาต้นเศรษฐีเรือนแก้วอันนี้ ไปใส่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ ค้าขายหรือว่าเอาไปเพาะพันธุ์ขายขยายพันธุ์ขายสิได้อยู่บ่ครับเพิ่นว่า นักเรียนเด็กชายวิถีไทยถามคุณครูคุณครูก็เลยตอบว่าโอ้ได้วิถีไทย คนสมัยคู่มือนี่ขึ้นมาจากกรุงเทพกรุงไทยเนาะ หลบลี้หนีโควิดขึ้นมานะ หลายโรงงานปิดโตลง และก็บาง บริษัท ลดพนักงานเหตุให้พนักงานนี่ตกงานหลายนะกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง แล้วก็มาขายต้นไม้ขายทางออนไลน์ขายทางเว็บไซต์นะ ถ้าเธอเปิดร้านขายต้นไม้เมื่อไหร่เมื่อใดบอกครูแน่ ครูสิไปอุดหนุนเธอ วิถีไทยก็บอกขอบคุณมากครับคุณครูว่าซั่น <laughs> ขอบคุณครับมันว่า <laughs> มาระดับมหาลัยอาจารย์เพิ่นก็บอกเข้าไปทางกล่องข้อความ แอปพลิเคชันไลน์ติ้งติ้งติ้งนิสิตนักศึกษา สัปดาห์หน้า อาจารย์สิให้พวกเธอ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นเศรษฐีเรือนแก้วนะพวกเธอไปหามา ข้อมูลที่มีคนเขียนไว้ในตำรับตำราในหนังสือในวิดีโอใน YouTube ใน Facebook นี่ไปหามานะมารวบรวม เสร็จแล้วก็โหลดลงไปในอินเทอร์เน็ต โหลดลงไปในเว็บไซต์ของเฮาสร้างขึ้นมาต่างหาก แม่นไผอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นเศรษฐีเรือนแก้วนี่ก็แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็โหลดเข้าไปนะดูข้อมูลได้เพิ่นว่า ขอบคุณอาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาห้องนี้มากๆนะ ที่ได้รวบรวมข้อมูลไว้ ปฏิโททิโทคักขนาด เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ เอาต้นไม้มงคลมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือ เศรษฐีเรือนแก้วไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม